สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะกลับมาพบกับจ๊บอีกครั้งแล้วนะคะ ทางเสียงไทยแลนด์เคเบิลทีวีค่ะ วันนี้จะพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่บริษัทบิ๊กวันโอวันจำกัดนะคะ กับมหกรรมสินค้าอินทรีย์วิถีร้อยเอ็ดค่ะ ซึ่งหน่วยงานในสังกัดกระทรวงพาณิชย์นะคะ ร่วมกับเครือข่ายคลัสเตอร์ข้าวอินทรีย์ร้อยเอ็ดและบริษัทบิ๊กวันโอวันได้จัดขึ้นค่ะ งานในวันนี้บรรยากาศเต็มไปด้วยความคึกคักนะคะ ซึ่งจะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวคุณผู้ชมติดตามไปกับจ๊บเลยค่ะ
ที่ได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดงาน มหกรรมสินค้าอินทรีย์วิถีร้อยเอ็ดในวันนี้ ปัจจุบันประเทศไทยได้ให้ความสำคัญและคำนึงถึงการทำการเกษตรกรรมแบบยั่งยืน ไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม เน้นระบบการผลิตที่พึ่งพาตนเอง ลดการพึ่งพาปัจจัยภายนอก ใช้องค์ความรู้ 4 มีนาคม 2558 ณ บริเวณสวนดอกไม้บริษัทบิ๊กวันโอวันจำกัด
รู้ไหมว่า AC ย่อมาจากอะไรครับ ไม่รู้
วันนี้ค่ะอยากให้ท่านพูดถึงงานในวันนี้สักนิดนึงค่ะมีที่มาที่ไปยังไงบ้าง
โอ้ เด็กแมวไม่รู้จัก EC เอางี้เลยกันนะ
ครับสำหรับวันนี้นะครับที่เป็นงานขึ้นมาได้นะครับ
ก็ไปเลี้ยงมาตั้งแต่เด็กน้อยเลยนะ AEC นะ
ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทาง
A ก็
ห้างบิ๊กวันโอวันนะครับ
ant
ซึ่ง
มด
ทางคุณสมเกียรตินะครับ
E ก็เอก
แล้วก็ซอนะครับให้ความสำคัญเรื่อง
ถ้า C จะเป็นแคทแมวหรือไงเรา C แคทแมว AEC โครงการใหม่รัฐบาลนะ
เกี่ยวกับสุขภาพเกี่ยวกับ สินค้าอินทรีย์นะครับ แล้วก็
มดไข่แมว
รวมถึงขอบคุณผู้ประกอบการเกษตรอินทรีย์และออร์แกนิกทุกท่านนะครับ ที่ให้ความร่วมมือ
ต้องช่วยสนับสนุนเกษตรกร
กับ การจัดงานวันนี้นะครับ เพราะว่าที่ประสบผลสำเร็จได้ก็ผู้ประกอบการ แล้วก็หลายๆส่วนที่ให้การสนับสนุน
ซื้อผักเยอะๆนะซื้อไปใส่ต้มไก่นะครับช่วยกันสิ่งชีวิตด้วยนะครับ
โดยเฉพาะช่วงนี้เรื่องสุขภาพนะครับ การดูแลสุขภาพและการ ใช้สารเคมีนะครับ ซึ่งเป็นมลพิษต่อ
ใส่ไปได้บ้าง
โลกนะครับ ก็ คนเราให้ความสำคัญกันมากขึ้นนะครับ ดังนั้นกระทรวงพาณิชย์แล้วก็จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ แล้วก็ห้างสรรพสินค้าบิ๊กวันโอวันนะครับ ให้ความสำคัญในเรื่องนี้ก็เลยจัดงานออร์แกนิกเกี่ยวกับสินค้าอินทรีย์ขึ้นนะครับ พร้อมกับได้เรียนเชิญทางท่านผู้ใหญ่นะครับ
มีความพร้อมแล้วกัน แต่จะพักผ่อน
มาร่วมเปิดงานในวันนี้นะครับ
ในแท่นที่อยู่ด้านหน้าของท่านเพื่อบังเกิดสิ่งมหัศจรรย์ที่กำลังจะเกิดขึ้นต่อจากนี้ไป พร้อมแล้วนะคะ5 4 3 2 1ค่ะ และนั่นหมายถึงนิมิตหมายอันดีแห่งการรดน้ำผักออร์แกนิก และถือเป็นการเปิดงานมหกรรมสินค้าอินทรีย์วิถีร้อยเอ็ดอย่างเป็นทางการขอเสียงปรบมือดังๆอีกสักครั้งหนึ่งค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นการบันทึกภาพเพื่อความทรงจำครั้งยิ่งใหญ่ในงานเปิดมหกรรมสินค้าอินทรีย์วิถีร้อยเอ็ดครั้งที่1โดยจัดที่บริษัท
วิธีการคัดเลือกผู้ที่มา แสดงบูธโชว์เนี่ยค่ะเราคัดเลือกจากไหนยังไงบ้าง
นะครับก่อนอื่นเราก็ต้องดูความสมัครใจของเขาก่อนว่าเขามีความพร้อมจะมาจำหน่ายหรือไม่แล้วก็สินค้าเขาเป็นอินทรีย์หรือไม่และเป็นปลอดสารอะไรหรือไม่แล้วเขาต้องแจ้งทาง หน่วยงานจัดนะครับเพราะว่าเราจะได้แยกกลุ่มถูกว่า สินค้าเขาควรจะวางยังไงเพื่อจะ ประชาสัมพันธ์ให้ผู้บริโภคได้เข้าใจนะครับได้เข้าถึงว่าสินค้าของเขาเนี่ยมีคุณสมบัติดีและบริโภคและปลอดภัยครับ
ค่ะอย่างที่เห็นว่าด้านหลังของเราเนี่ยจะมีทั้งพืชผักมีข้าวแล้วก็มีอาหารแปรรูปต่างๆเนี่ยค่ะนอกจากงานในวันนี้แล้วเนี่ยทางพาณิชย์จังหวัดเองมีส่วนที่จะเข้าไปในการประชาสัมพันธ์หรือว่าสนับสนุนพวกเขาเหล่านี้ยังไงบ้าง
ครับในส่วนนี้ผู้ประกอบการต้องมีความเข้มแข็งก่อนนะครับ รวมทั้ง เจ้าของ Big 101 ด้วยครับที่ให้การส่งเสริมนะครับของเราก็จะมาต่อยอดนะครับโดยการเข้ามาเสริมในส่วนที่ยังขาดหรือส่วนที่เติมเต็มให้งานหรือเกี่ยวกับสินค้าออร์แกนิกของเราเนี่ยประสบผลสำเร็จนะครับรวมถึงเป็นการประชาสัมพันธ์จังหวัดร้อยเอ็ดให้รู้ว่าจังหวัดร้อยเอ็ดจะเป็นสินค้าที่ปลอดสารเคมีเป็นอินทรีย์นะครับ
ครับก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณท่านในพาณิชย์จังหวัดนะครับ ซึ่งเห็นความสำคัญ ในเรื่องของเกษตรอินทรีย์นะครับเป็น เรื่องของอนาคตข้างหน้าที่ประชาชนชาวโลกจะต้องหมั่นหรือจะต้องดูแลเอาใจใส่เรื่องของ ความปลอดภัย คือมนุษย์วันนี้ก็มีปัญหาเรื่องมลภาวะเรื่องอาหารเป็นพิษนะครับ ก็คือต้องชื่นชมทางพาณิชย์จังหวัดที่ ให้การสนับสนุนนะครับว่า มีการจัดเกษตรอินทรีย์นะครับแล้วก็ส่งเสริมให้เกษตรกรที่จะต้องทำเรื่องของเกษตรอินทรีย์ แล้วก็จะเป็นส่วนหนึ่งเพื่อจะให้เกษตรกรมีที่ปลูกขึ้นมาที่มีที่จำหน่าย ก็อยากจะให้เป็นตลาดที่ถาวร แล้วก็เป็นตลาดที่เข้มแข็งขึ้นมาในทางอีกทางเลือกหนึ่ง ครับก็จริงๆแล้วการส่งเสริมนะครับมันก็เป็นหน้าที่ของบริษัทบิ๊กวันโอวันนะครับคือเราก็เป็นทางเลือก ไม่ใช่ว่า ใครมาถามเราก็ต้องส่งเสริมนะครับจริงๆตลาดสินค้าเกษตรอินทรีย์เนี่ยมันเป็นตลาดที่ ใหญ่และกว้างและคนที่ อยากจะได้นะครับอยากจะซื้อบริโภคแต่เพียงแต่ว่า เกษตรกรก็ยังขาดความรู้หรือคนบริโภคก็ยังไม่มั่นใจนะครับแต่2ตัวนี้ถ้า balance กันได้ตลาดก็จะโตขึ้นนะครับจะแบบปลูกแล้ว ไม่พอขายนะครับ
ก็จริงๆแล้วก็ส่งเสริมให้ชาวบ้านเขาใช้ ยังไงมันก็ต้องมีเกษตรออร์แกนิกอินทรีย์รวมทั้งเคมีด้วยและต้องให้ชาวบ้านเข้าใจว่าตัวไหนเป็นเคมีที่มีประโยชน์ กับไม่มีประโยชน์แต่เน้นจริงๆแล้วเพื่อสุขภาพร่างกายนะคะของคนปัจจุบันซึ่งมีอายุ มันจะต้องระวังตรงที่ว่าทานอาหารต้องเป็นสารออร์แกนิกค่ะทางเลือกของเกษตรกรก็โอเคส่งเสริมให้เขาทำตัวนี้เขามีรายได้เพิ่มเติมก็คิดว่าเป็นสิ่งที่ดีที่สุดค่ะเพราะเราขายสินค้าเราขายเคมีคือให้ชาวบ้านเขาเลือกให้ถูกต้องว่าจะใช้เคมีหรืออินทรีย์นะคะซึ่งจริงๆแล้วเราก็มาพยายามเน้นออร์แกนิกค่ะเป็นหลัก ค่ะ
ฝากถึงท่านผู้ชมทุกท่านนะครับการบริโภคสินค้าที่ปลอดสารนะครับจะเป็นการดีสำหรับตัวเองและก็ยังรักษาสิ่งแวดล้อมนะครับการไม่เจ็บป่วยนะครับเราก็สามารถประหยัดงบประมาณเงินที่จะต้องไปหาหมอได้นะครับอย่างนั้นก็ฝากให้ทุกๆท่านนะครับได้บริโภคสินค้าอินทรีย์นะครับถ้าท่านว่างก็มาเดินเที่ยวชมงานของเราได้นะครับเราก็จะจัดในครั้งต่อไปอีกนะครับก็ฝากขอบคุณท่านผู้ชมด้วยครับ